หมากแอปเปิลน้อยเด้อจ้า ลูกแอปเปิลเล็ก เหมือนลูกมะยมเลย เยอะเยอะ หลายคักหลายแน่เบิ่ง กินยังไงก็ไม่หมด เยอะมาก ลูกแอปเปิลนะคะ อันนี้หวานและหวานมากด้วย เยอะคักเยอะแน่ เบิ่งพี่น้อง หลายคัก มีทุกอัน มีทุกตอก มีทุกซอย มีทุกมุม หมากแอปเปิล ถ่ายไปก็กินไป แซ่บคัก แซ่บเด้อ ไผอยู่ใกล้มาเอาไปกินนะ ตัดไปกินอีกแล้ว นี่อร่อยมากเลย ตอนนี้อร่อยมากเลย กินยังไงก็ไม่หมดเด้อพี่น้อง มาซอยกินแหน่ เบิ่งแหน่ ป๊าดโถ มื้อนี้มันคือมาหลายคักแท้ ปาดโถ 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 กินจั่งใดก็บ่หมดเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักหลายแน่ เบิ่งแหน่ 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 หลายคักหลายแน่ มีทุกหน่วยเอาโลด